ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามเย็นครับ วันนี้ผม จะพาทุกท่านพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังมาติดตามมันของใครแล้วใครเป็นคนทำมันมันถึงได้ใหญ่ได้ยาวขนาดนี้ตามผมมาครับนี่ท่านดูครับนี่ <laughs> โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยคนอะไรทำมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้มันทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับทุกท่านเลย <laughs> พี่น้องเกษตรกร ถ้าอยากได้หัวใหญ่ๆยาวๆ ท่านใดชอบใหญ่ๆยาวๆครับโทรหาได้เลยครับนี่เดี๋ยวดูนะครับนี่ผมจะให้ดูหน่อยไหม นี่แล้วมันตรงเนี้ยครับใส่ปุ๋ยไปเที่ยวเดียวและฉีดโสมแดงไปเที่ยวเดียวครับนี่เพราะท่าน เจ้าของสวนเขาไม่มีเวลาฉีดครับเดี๋ยวโอ้โหครับนี่ดู โอ้ตายแล้วนั่นเฮ้ยโอ้โอ้ยโอ้คนอะไรทำไมมันทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดนั้นโอ้ยตายแล้วตาย
แขนครับเกินแขน
เฮ้ยท่านเสน่ห์
เกินแขนเนี่ย
โอ้ยเกินแขนอะไรของท่านใหญ่ขนาดนั้นจะเลย โอ้โหตายแล้วครับดูนี่ครับคนทำมัน
แขนนะครับเกินแขน
เกินแขนท่านเสน่ห์พูด
หัวไหล่เนี่ยเลยครับ
ครับท่านเสน่ห์พูดแบบมั่นใจเลยครับว่าเกินแขนอะไรครับที่เกินแขนน่ะ
หัวมันครับ
อ๋อหัวมัน <laughs> ครับผมแล้วอันนี้ใครเป็นเจ้าของสวนมันครับ
ผมครับ
ผมครับอันนี้ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพโรจน์ครับ
ไพโรจน์แล้วมันตรงเนี้ย คุณพี่ไพโรจน์ใส่ปุ๋ยไปกี่เที่ยวครับ
ใส่ไปเที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งแล้วโสมแดงฉีดไปกี่ครั้งครับ
สองหนอะไรจำไม่ได้แล้ว
ไอ้ขวาไหนใช้สีอะไรครับใช้ขวาขาวหรือขวาแดงอ๋อขวาขาวครับผมอันนี้ก็เฮียโรจน์นะครับฉีดโสมแดงฟิกกับอะมิโนไป2เที่ยว โอ้โหครับนี่กลับมาดูครับนี่ ท่านเสน่ห์บอกยาวเท่าแขนไอ้ผมก็ตกใจอะไรยาวเท่าแขนท่านเสน่ห์ <laughs> หัวมัน นี่ดูครับ
วัดให้ดูเนี่ย
นี่นั่นดูวัดให้ดูเลยครับนี่ดูความยาวของหัวมัน
ให้ดูเลยครับเนี่ย เลยแขนเลยไหล่ครับ
<laughs> อันนี้ผมอยากจะทราบว่าหัวมันหรือหัวมึงครับ <laughs> หัวมัน ครับผมดูครับนี่ดูอันนี้จะยกไหวไหมครับ โอ้ โอ้ยตายแล้วครับขี้แตกแล้วครับ <laughs> โอ้ยครับแค่ยกไม่ขึ้น
ยัง
เอาท่านเสน่ห์โชว์เลยครับท่านเสน่ห์ยกโชว์เลยครับอุ๊บโอ้โหน่าดูหัวมัน <laughs> แม้ผมคิดว่าแต่ กระบอกปืนใหญ่ <laughs> โอ้โหครับมาใกล้เคียงของท่านเสน่ห์เลยครับนี่ ชัดเจนไหมครับอันนี้คือโสมแดงเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชครับชีวภาพชูกดินทรีย์ 100% อันนี้ฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้ดินซุยร่วน ทำให้หัวยาวหัวใหญ่แป้งดีครับผมอยากจะให้ เฮียโรดลองหักโชว์แป้งหน่อยครับ โอ้ตายเลยครับอันนี้กรนี้ต้องสองคนหามครับนี่ครับชัดเจนไหมครับ สองคนหามครับโอ้โหไม่ลองไม่รู้ครับว่าโสมแดงดีจริงเอาละครับนี่ครับ แป้งอันนี้ <laughs> บอกเฮียโรโชเฮียโรมาเอาแป้งแป้งแป้ง <laughs> แป้งอยู่นี่ครับแป้งอันนี้แป้งมันสำปะหลังนะครับไม่ใช่แป้งเภสัชหรือแป้งน่ารักนะครับครับผมก็ชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรท่านใด
ขาวและไม่เหลืองครับ
ครับผมนี่ครับขาวโบ๊ะเลยครับแข็งโป๊ะเลยครับนี่
แข็งจิกไม่เข้าครับ
ครับนี่ท่านเสน่ห์บอกว่าจิกไม่เข้าครับ
ขาวและ
ชัดเจนไหมครับ
ไม่เหลืองครับ เนื้อสวย
ครับผม เฮียโรดจำเบอร์ได้ไหม จำเบอร์ได้ไหม จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับจำไม่ได้ไม่เป็นไรเอาท่านเสน่ห์บอกเบอร์
0993917825 เสน่ห์ส่งทั่วไทยครับ
ครับแล้วคนนู้นมีเบอร์ไหมครับ
มีค่ะ
เอาเบอร์อะไรฝากเลยครับ
0655826417 ค่ะ วลิสาชูประเสริฐส่งทั่วไทยค่ะ
ครับผมท่านใดพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันหรือปลูกพืชทุกชนิด สนใจโทรได้เลยครับตามเบอร์นี้เลยครับครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ไล่มันของ เฮีย โรดและขอขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชมาเพื่อ ให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับสุดท้ายนี้ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ เยี่ยมเยี่ยม